จือบอสื่อนั่นเองนะคะ มันก็จะมีทุกปีปีละครั้งนะคะ ซึ่งโอ้โหแบบสวยอ่ะ ตัวแบบพุงๆอย่างนี้นะคะ ว้าว อันนี้เยอะเลยค่ะ เนี่ยนะคะน้องมันกำลังออกมาใหม่พอดีเลยเนาะสวยสวยถ้าเกิดว่ามาเก็บช้ากว่านี้เนี่ย มันก็จะไม่มีให้เราได้เก็บแล้วเพราะว่าเดี๋ยวมันจะแก่ก่อนนะคะ ไปลูกแดงๆอย่างนี้ค่ะ ลูกใหญ่มากแตกต่างกันมากผักอันนี้ก็จะเป็นผักแบบอีกชนิดหนึ่งนะผักหอมมากผักปานเหมือนกันนะคะ
ว้าว กินได้ สวยมากเลย อันนี้จะเป็นสีชมพูอ่อนๆนะคะ
บุญจ้าสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Namfon Khondoi นะคะเนาะวันนี้น้องฝนก็จะพามาหาของป่านะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยเรามากันแค่3คนค่ะ เราดูว่าเรามาหาอะไรกันนะคะเนาะป่าที่นี่เนี่ยอุดมสมบูรณ์มากๆเลยเราก็จะได้ยินเสียงนกเสียอะไรต่างๆในที่นี่นะคะเนาะต้นไม้ก็ใหญ่ใหญ่ค่ะ ไม่เหมือนแถวบ้านใกล้ๆบ้านน้องฝนนะคะ นี่จะไกลหน่อยค่ะนี่ติดกับชายแดนเลยนะคะเนาะเรามาแค่3คนอะผู้หญิงเท่านั้นเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะต้องขึ้นไปข้างบนนู่นค่ะ ไปเดี๋ยวไปดูกันว่าข้างบนนี่นะมันมีอะไรให้เราเก็บทำไมน้องฝนถือมาที่นี่นะคะเนาะไปเดี๋ยวตามมาเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปทางไหนทางนี้เนาะ เดี๋ยวขึ้นไปทางนี้แล้วก็อ้อมลงมาทางนี้ดีกว่านะคะ กว่าจะเดินขึ้นมาตรงนี้ได้นะคะ บอกเลยว่าทางเอาหน่อยเหมือนกันค่ะ เพราะว่ามันจะชันหน่อยนิดนึงนะคะ ซึ่งวันนี้ที่น้องฝนมาหาก็คือนี่เลยค่ะ ก็คือจะเป็นจื้อบอสื่อนั่นเองนะคะ มันก็จะมีทุกปีปีละครั้งนะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นดอกแล้วเห็นไหมเนี่ยแก่แล้วนะคะ นี่ดอกมันเป็นดอกแล้วแต่เราจะเอาแค่นี่อันนี้นะคะเนาะอ่อนๆตรงนี้ค่ะ เราจะเก็บไปนี่ฝั่งนี้อีกลูกนึงนะ ว้าวดู กำลังแบบอ่อนๆสวยมากขาวๆเลยค่ะตัวนี้ วันนี้แบบสามสาวมาเอาชีวิตรอดในป่ากันเลยนะคะเนี่ย อ่อนขาวๆแบบนุ่มๆเลยอ่ะดู เนี่ยอร่อยมากๆเลยนะคะเราสามารถกินสดๆก็ได้นะคะหรือว่าเอาไปผัดเอาไปลวกจิ้มน้ำพริกก็ได้เหมือนกันค่ะอันนี้ก็คือจะเป็นดอกมานะคะแล้วก็ต้นมานี่ค่ะมันก็จะเป็นสีแดงๆหน่อยนิดนึงนะคะเนาะใบมันก็เหมือนใบไม้ทั่วไปเลยนะคะ โอ้โห ถ้าเรามาช้ากว่านี้นิดนึงอ่ะมันก็จะไม่ได้แล้วแหละมันเริ่มจะแก่หมดแล้วเดี๋ยวเราจะต้องตามหาแถวๆนี้ขึ้นไปนะคะทั้งอันนี้เลยต้นตัวเนี้ยจะเยอะมากไม่รู้ว่าข้างล่างอ่ะมาเยอะหรือเปล่านะคะซึ่งที่นี่นี่ก็คือน้ำฝนมาหาทุกปีอยู่แล้วค่ะปีนี้ก็เลยรีบมาก่อนคนอื่นเขาเดี๋ยวจะไม่ได้กินนะคะไปเดี๋ยวเราจะขึ้นไปหาขบวนอีกนิดหน่อยค่ะ ว้าย ลื่นมากเลยอ่ะที่เนี่ยมาชันอ่ะ เจออีกแล้วค่ะนี่เลยค่ะอันนี้ก็เหมือนกันนะคะนอกแต่สีอันนี้จะไปสีน้ำตาลแล้วแหละ
เลออันนี้แล้วไง
เริ่มจะแก่แล้วเนาะ
ใช่ค่ะ
แต่ก็เก็บไปได้อยู่โอ้โหแบบสวยอ่ะตัวแบบพุงๆอย่างนี้นะคะ
โต๊ะข้างหลังก็มีไม่รู้ว่ามีรูหรือเปล่า
น่าจะมีเยอะนะดูแล้วอ่ะ เพราะว่ามันอันนี้อยู่อ่ะ ถ้าต้นมันใหญ่แล้วมันก็มีเนี่ย วันนี้เราช่วยกันอุ้ยกระจายหาอุ้ยมี
อุ้ย
โหดูสีได้เลยอ่ะ เอาไปขายในตลาดก็ได้นะคะอู้อันนี้สวย นี่ มันกำลังขึ้นมาใหม่เลยค่ะอู้ว้าว อันนี้สวยสวย นี่เลย โอ้โหโชคดีอ่ะวันนี้เรารีบ มาหาก่อนคนเขาอู้ฝั่งนู้นยาออกเลยนั่นน่ะ เยอะ เอาไปจิ้มกินอ่ะชอบชอบมันจะมีกลิ่นอยู่ในตัวของมันเองค่ะนี่เนี่ย นี่ฝั่งนี้ยังมีอยู่ อุ้ยมันมีสองลูกอ่ะติดกันอ่ะ อันนี้ตะกร้าอยู่ที่น้องนมูอ่ะ ยังไม่มีตะกร้าใส่ เราต้องใส่ในเชือกไว้ นี่
ใส่ใจได้ไหมคะ
<laughs> ใส่ใจยังไม่ได้
<laughs>
โอ้โห เนี่ยอันนี้แดงเลยอ่ะ สวยสวย โอ้โหดูเนี่ย หาไปอย่างนี้เลยนะคะ สามสาวมาช่วยกันหาของป่ากิน เนี่ย แดงแดง เนี่ยเป็นแบบนี้นะคะเนาะอันนี้มันยังไม่ใหญ่มากถ้ามันใหญ่มากกว่านี้มันจะแบบสวยมากเลยนะลูกมันอะ แต่อันนี้ก็ได้อยู่ค่ะเดี๋ยวใส่ในเสื้อไว้แบบนี้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวค่อยไปใส่รวมที่น้องนามูนะ น้ำตกจะห้องหมอล่ะ เยอะเยอะข้างล่างก็เยอะเหมือนกัน แสดงว่าเรามาหาแค่ภูเขานี่ก็น่าจะพอได้แล้วนะหนึ่งมื้อเนี่ย ไม่ต้องไปฝั่งนู้นอีกเพราะว่ามันมีทุกที่อย่างนี้นะคะ เก็บไปนี่ข้างบนก็มี โอ้อันนี้ก็สวยอ่ะดู มีทุกที่เลยอ่ะถ้าเจอต้นมันอ่ะ ฝากของมาลูกมันหรือว่าฝากเขาจะเรียกว่าฝากหรือว่าอะไรไม่รู้มันก็มีนะเนี่ยมันกำลังขึ้นใหม่ๆอย่างเนี้ยอันนี้ก็คือสวยเลยนะคะไม่แก่มากแล้วก็ไม่อ่อนนะคะพอดีพอดีเลยแบบนี้เนาะ ไป เดี๋ยวกระจายกันเก็บหน่อย เสียโนเสียแบบธรรมชาติมากเลยอ่ะอยู่บนดอยนี่ก็หากินตามธรรมชาติของป่าอะไรอย่างนี้เลยค่ะ น้องฝนลืมบอกไปนะคะอันนี้ต้นของมันนะคะเขาจะเอาทำเป็นเชือกเวลาที่เขาต้องการเขาจะเอาไปมัดแบบนั้นนะคะอย่างนี้แหละ ว้าวอันนี้เยอะเลยค่ะนี่นะคะน้องมากระออกมาใหม่พอดีเลยเนาะสวยสวยถ้าเกิดว่ามาเก็บช้ากว่านี้เนี่ยมันก็จะไม่มีให้เราได้เก็บแล้วเพราะว่าเดี๋ยวมันจะแก่ก่อนนะคะ ดูอันนี้สวยจริงอ่ะแบบกำลังขึ้นเหมือนดอกมูลดอกไม้เลยนะคะเนี่ยเป็นแบบนี้ โอ้โห ไปกลุ่มหนึ่งนะคะที่อยู่ด้วยกันแบบนี้เลยค่ะเดี๋ยวเราก็เก็บไปนะคะ นี่เก็บไปแบบนี้ อ่อนๆนะเนี่ยถ้าเอาไปขายในตลาดนะแพงมาก10 บาท20 บาทได้นิดเดียว แต่เราไม่ต้องเสี่ยงเดี๋ยวเรามาอันนี้เลยมาเก็บเองเลยนะคะนี่ พ่อกับแม่เนี่ยชอบทานมากเลยแบบเนี้ยไปลูกแดงๆอย่างนี้ค่ะ อันนี้มีแบบสวยอ่ะดูร้านอันนี้ แก่เร็วมากนี่บานแล้วอะถ้ามันบานมันก็จะเป็นสีขาวนี่กำลังออกมาใหม่สวย ไอ้สีแบบนี้เลยสีคาคายสีส้มอย่างเนี้ย โอ้โหดู นี่ โอ้โหไม่ต้องไปไกลเลยอะมาที่นี่เลยที่เดียวถ้าปีไหนมาขึ้นมาก็ขึ้นทุกปีนะคะเนาะสวยมากแล้วมันมีกลิ่นหอมเฉพาะตัวของมันเลยนะคะ ชนิดนี้เนี่ย โอ้โหไม่รู้ว่าใครเคยกินกันบ้างหรือเปล่าเดี๋ยวไปดูที่น้องนามูกันว่าได้เยอะขนาดไหนแล้วนะคะน้องหมาคือหมาเนี่ยเงียบมากเลยไม่ได้น้องฝนเดี๋ยวช่วยกันเก็บแล้วไปทำเมนูอร่อยอร่อยกินกันอันนี้ก็ได้แล้วนะเนี่ยแค่เนี้ยได้หนึ่งมื้อแล้วนะคะดู ว้าวอันนี้ลูกใหญ่มากต้นมันใหญ่ลูกมันก็เลยใหญ่อ่ะโอ้โห ลูกใหญ่มากเลยดู ใหญ่ใหญ่โอ้โหสวยมากใหญ่แบบว้าว มาอยู่ข้างในเนี่ยโอ้โห ดูค่ะ ว้าวถือแบบใหญ่อ่ะ ดูเนี่ย อันนี้มันก็น่าจะกำลังจะออกเป็นมาเป็นดอกแล้วถ้ามันประมาณ2-3 วันอะแต่ฝักมันก็คือแบบใหญ่มาก โอ้โห สวยมากเลยดู ใหญ่ใหญ่เนี่ย ฝักแบบใหญ่มาก แป๊บเดียวนะคะ ดูน้องนโมมาเก็บได้แค่นิดเดียวนะคะ โอ้โห ดูที่ฟูเก็บแบบลูกใหญ่มาก แตกต่างกันมาก
ว้าว
นี่เราจะเอาตะกร้าตามหน่อย เดี๋ยวเราใส่ในตะกร้าไปก่อน ธรรมชาติมากเลยนะ เราได้ยินเสียงนกเสียอะไรอย่างเนี้ย
โอ
อยู่ข้างบนนี่เงียบสงบมาก
้
ไม่เหมือนอยู่ข้างล่างเนาะ
ใช่
ข้างล่างนี่มันจะมีเสียงดังนิดนึง
โอ้โหลูกใหญ่มาก
ผักอันนี้ก็จะเป็นผักแบบอีกชนิดหนึ่งนะ
กินได้
ผักหอมมาก ผักปานเหมือนกันนะคะเนาะ หอมหอมมันจะมีกลิ่นอยู่ในตัวของมันอย่างเนี้ย
ใช่
ช่วงนี้มันกำลังออกยอดอย่างนี้เลยเนาะ
ต้นมีแค่สองต้นเอง
อันนี้เหรอ
ไม่มีเยอะใช่
มันต้องอยู่ในที่ชื้นหน่อยนิดนึงอะเดี๋ยวเราหาลงไปข้างล่างไปเรื่อยข้างล่างนู่นนะคะ มันจะมีอีกที่นึงแต่
ต้นนี้ก็ใช่นะ
ถามว่าเท่านี้มันก็ไปทำน้ำพริกเนี่ยได้อยู่นะ
เยอะ
เยอะแล้วอะถ้าเท่านี้เนาะ
ใช่
ไปเดี๋ยวเราไปดูข้างล่างต้นนู้นอะ เมื่อกี้ดูหรือยังฝั่งนี้
ฝั่งนี้ที่ ใช่ใช่ไปเลยฝั่งเนี้ยที่ดูไว้
เนี่ย โอ้โห
ต้นที่ต้นนอก เนี่ยต้นเนี้ยก็ยัง
เนี่ย อุ้ย
โอ้
บอกแล้วว่าใส่รองเท้าบูทอะเราดูที่นู่น มันลื่นไงช่วงนี้นะ
อันนี้มาเลิกไง
มันต้องใส่รองเท้าบูทมา
ใช่ อันนี้ผ่าอันนั้นไม่ใช่เหรอที่เอาไปปิ้งกินได้อ่ะผ่าหน้า
ใช่ผานามา
เออนั่นแหละดู
เอาไปทายาได้นะคะ
โอ้โห อันนี้เยอะมากเลยมันดูตรงนี้
ต้นใหญ่ขนาดนั้นเยอะเลย
โอ้มันก็เยอะก็เลยฝากมาแบบอุ้ยเอาลูกเยอะมาก แต่นี่นะมาดูนี่เขียวๆเลยแบบมันเลียเป็นแถวเหมือนอันนี้เลยเล็บมือเลยนะคะเนี่ยแบบสวยมากเลย มันจะอยู่แบบอย่างนี้เลยค่ะโอ้โหเนี่ย เยอะอะสวยสวย นี่ อันนี้มันโตแล้วนะคะน้องเราไม่เก็บไปเดี๋ยวให้มันโตเยอะกว่านี้ก่อนแล้วก็ค่อยเก็บอ่ะโอ้โหสวยมาก นี่ค่ะ โอ้โห อันนี้เขียวอ่อนๆหน่อยมันก็จะมีหลากหลายสีนะคะเนาะเนี่ยต้นมันเหมือนคล้ายๆเลยอันนี้ก็คือจะเป็นแบบสีเขียวอ่อนๆแล้วอีกชนิดหนึ่งมันก็เป็นสีแดงแดงอันนี้คือยังไม่โตนะยังไม่โตก็คือออกเยอะเลยอะ มันมีที่โตหน่อยแล้วก็ไม่โตบ้างอย่างนี้ค่ะ ถ้าไหนที่เราเก็บได้เราก็จะเก็บไป เอาไปจริง น้ำพริกอร่อย ไม่รู้ว่าใครเคยกินบ้างคะอย่างนี้ถ้าพี่ๆขึ้นมาที่บนดอยอ่ะก็จะเห็นนะคะ ก็คือเขาจะขายในตลาดอย่างเนี้ยที่เป็นกองเป็นกองอย่างเนี้ย มันจะมีช่วงหน้าแล้งเดือนเมษาเนี่ยแหละค่ะ มันก็จะมีแล้วเนาะไปเดี๋ยวกระจายก็หาอีกนะคะ ต้นมันมีเยอะมากเลยสังเกตได้น้องฝนลืมบอกไปนะมันจะมีสองชนิดชนิดนี้ก็คือไม่กินนะคะโน่นเนี่ยชนิดเนี่ยมันจะเป็นขนค่ะ แต่ชนิดนี้มันไม่มีขนนะคะ แล้วมันก็จะใหญ่กว่าชนิดนี้นะคะ มันเนี่ยความแตกต่างมันจะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าไปเดินป่าแล้วไปเจอแล้วมันมีอยู่ <laughs> สองอย่างรวมกันแล้วเก็บมาหมดไม่ใช่นะคะ นี่ต้นสีแดงๆอย่างเนี้ยข้างล่างตรงนี้ก็มี ถ้าที่ไหนมีต้นอ่ะฝากมันก็น่าจะมีแล้วล่ะ เห็นแล้วอ่ะ โอ้โหมาพางอะไรตอนนี้ อุ้ย ตกดอยไม่ได้นะเนี่ย
ไม่มีโคราชใช่ไหม
ไม่ ใช่ รู้ มีเหมือนกันค่ะ มีทุกต้นเลยอ่ะ ฝากของมานี่ เล็กบ้านใหญ่บ้าง อันไหนที่ใหญ่ๆแล้วก็เก็บไปหน่อย อันไหนที่เล็กแล้วก็เอาไว้ แล้วจะลงไปยังไงทีนี้ฝั่งนู้นไม่มี มันไปแค่มีแค่แบบบางจุดอย่างนั้นเอง เดี๋ยวต้องออกไปทางเนี้ย โอ้โห ไปดูข้างล่างนู้นกัน
เมื่อกี้ดำหาอะไรนะ
แล้วมูหาต้นนั้นเนี่ยต้นที่เขาอันนี้ไงเก็บลูกมาไว้อะแล้วมันอยู่ข้างหลังของมันอะมันยังไม่เจออะแต่มันสวยนะเนี่ยได้ปุ๊บเลย
นี่ต้นยากอ่ะ
อุ้ยนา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 
น้ำมาก มันคล้ายๆกันหมดเนี่ยอ่ะ
ใช่
เนี่ยมันก็แดงๆสวยอย่างนี้เลยเนาะมันจะแตกต่างกันว่าเอาใส่ในตะกร้าไปก่อนโอ้โหได้เยอะแล้วนะเนี่ย
แป๊บเดียว
ใช่ ข้างล่างตรงนี้นะคะเนาะ โอ้ยอันนี้ก็กินอยู่นะถ้าแบบย่อออกมันอะเนี่ย
อ๋อมันอะสิ
ทะเลแบบ
อ๋อใช่
โตวิยาสุฟ้า
ลูกก็อร่อยนะผล
ได้
ใช่ฝาแบบเอาไปจี้กินน้ำพริกอะเนาะ
ที่มาเป็น ใช่
เนี่ย อันเนี้ย
เฮ้ยออกแค่อัน
เหมือนกัน
ใช่
อันนั้นก็ออกแล้ว
อะไร
ใช่ไหม นี่ต้นด้านล่าง
หอมมากเลยอ่ะ
อัน
อันเนี้ย
อะไร
นี้
ไม่อันนี้ก็หอม
นี่ ใช่กลิ่นมันนี่มันจะหอมกว่ากลิ่นมันจะ
ใช่
เหรอ
หอมอยู่ในตัวของมัน
ที่มาเป็นดอกสีขาวๆอ่ะ
อ๋อ
ใช่ เก็บไปแล้วก็เอาไปทำอันเนี้ย
เออใช่เอาไป ต้มจิ้มน้ำพริก
ได้อยู่เหมือนกันนะสองชนิดเหมือนกัน
อะไร
ข้างล่างนู้นก็เหมือนกัน
ไม่
ไปเดี๋ยวไปดูข้างล่างอีกนะคะ
ไหนมา นี่สวยจัง นั่นแหละ เจ๊กับเพื่อนไปลงอ่ะ แต่ไม่มีอันเนี้ย
เก็บโคเก็บผักไป หลายๆอย่างนะคะ ไปรวมกันเนาะอันนี้ก็คือมีไหม
มีค่ะสองลูกนี่สวยมากเลย อันนี้จะเป็นสีชมพูอ่อนๆนะคะ
ใช่ <laughs> ไป
เฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะกินได้หรือเปล่าไม่ได้
ไปเลย
ไม่ย่อมากเกิน
อ๋อ
อันนี้อีกชนิดหนึ่งอันนี้ไม่เคยเห็นนะ มันเป็นแบบคล้ายๆเหมือนดอกไม้เลยนะคะนี่ก็อีกอย่างหนึ่ง
ใช่
เดี๋ยวดูข้างบนตรงนู้นนะคะว่าเป็นยังไงอีกนะคะโอ้โหดูบรรยากาศวันนี้แบบเงียบสงบมาก อันนี้จะเป็นอีกต้นเลยนะคะเหมือนว่ามันไม่มีอ่ะไม่ใช่นะโอ้โหดูสิ ลูกมันแบบฝามันแบบใหญ่มากเลยนะเนี่ยนี่ก็เหมือนกันอันนี้จะเป็นดอกสีขาวนะคะ ว้าวดู
ไม่ได้ค่ะ
เอาขนาดนี้
อุ้ย
โอ้โห มันไม่ได้นะแบบนี้เนี่ยเธอตีก้นไม่ได้นะเดี๋ยวก้มขานี่เลย
ไม่จะเอาอันนี้ออกไง
เอา
อืม
เนี่ย
สวยมากเลยอุ้ยนี่สวยค่ะใหญ่มากอันนี้ลูกใหญ่นะคะ
โอ้โห ใช่แบบสีแดงเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
ธรรมชาติมากวันนี้มาหา <laughs> ของปนของป่าแบบ อันนี้นิดนึงอ่ะลงไปกินบ้างอะไรอย่างนี้นะคะนู่นน้องนำลงไปข้างล่างแล้วเอาบอสส้มลงไปด้วยนะคะน้องเก็บบอสส้มไปด้วยข้างล่างนู่นไง เนี่ยมันเก้อยู่อย่างนั้นอ่ะ สาวสาวตามภาษาผู้หญิงนะคะเนาะ นี่ อุ้ยอันนี้มันบานหมดแล้วอ่ะอันที่ยังไม่บานถ้ามันไม่บานเนี่ยจะสวยกว่านี้อีก อันนี้มันเป็นสีแดงมาบานหมดละ
ใช่
มันมีผักอะไรอีกนะน้ำมันที่กินได้อ่ะ
แต่ผักในนี่ไงสวยมาก
จะแต่ผัก ใช่
เฮ้ย
อันนี้เอาไปที่กินแล้วก็
เอาไปจิ้มกินกับ
ยากิก็อร่อยนะคะเนี่ยเมื่อวานแบบนี้
อันนี้ยำรวมกันได้เลยใช่ไหม
ใช่ได้ อันนี้เห็นเขาบอกว่าครูอาคานี่จะไปทานนี่ด้วยนะ
ทำหมาดเหรอ
มะลา มะลามะลา
ก็หมาไง
อ๋อ หมาดอย่างนั้นเหรอ
ใช่แต่อร่อยนะกินเนี่ย
โอ้โหเธอเก็บไปไม่สงสารต้นมันเลยอ่ะน้ำมันเธอเก็บทั้งต้นทั้งใบทั้งรากไปด้วยเลยนะนั่นอ่ะ
โอ้
<laughs> แบบว่าเธอเห็นแล้วก็คำไม้คำมือหรือเปล่า
เขาเรียกว่าเก็บหมดจดไม่ปล่อยไว้สักใบเขาเรียก
ได้หลายๆอย่างเลยนะคะ
ใช่วันนี้ได้หลายอย่างมาก
มี
อืม
แค่สามสาวนะเนี่ย
น้ำธรรมชาติด้วยนะทุกคนมา
คือไม่อยากจะคิดเลยนะคะถ้าเอาไป รัวยากินนี่คือน่าจะใช่แน่เลยค่ะ
บัวย้าย
เรากลับมาถึงที่บ้านแล้วค่ะ นี่ก็คือจะเป็นผลงานที่พวกเราไปเก็บมานะคะเนาะเดี๋ยวเราจะทำความสะอาดแล้วก็จะทำอันนี้นะคะเนาะเดี๋ยวเราจะลวกกินค่ะทุกคน ลวกแล้วก็เอามายำกับผักที่เราได้มาวันนี้นะคะเนาะก็คืออันนี้จะเป็นผักป่าค่ะ เดี๋ยววันนี้จะทำเมนูยำค่ะ เดี๋ยวทำความสะอาดก่อนนะคะ บรรยากาศก็ดีค่ะ ช่วงนี้อากาศแบบ สบายๆนะคะเนาะ เดี๋ยวทำความสะอาดกันก่อน เพราะว่ามันต้องเอาที่ แข็งๆออกนะคะ เปลือกที่มันแบบหนาๆหน่อยนิดนึงอย่างเนี้ย เอาออกหาออกอย่างเนี้ยค่ะ เราใส่ลงไปเลยค่ะอันนี้ก็คือเราจะลวกนะคะเนาะแล้วก็เดี๋ยวจะทำเมนูกันค่ะอันนี้เดี๋ยวเราให้เดือดก่อนนะคะที่จริงเนี่ยเราไม่ต้องลวกก็ได้นะคะเราสามารถทำเมนูได้เลยค่ะแต่น้องฝนเอามาต้มก่อนต้มให้มัน สุกนิดนึงนะคะเนาะกรอบๆอะไรอย่างเนี้ยกรอบนอกนุ่มในเดี๋ยวจะทำเมนูอันนั้นแหละยำเดี๋ยวลวกสักพักหนึ่งเดี๋ยวรออันนี้นะคะสุกเนาะเดี๋ยวเราจะไปเตรียมเครื่องปรุงกันเพื่อที่จะเอามายำกับอันนี้นะคะจะบดสของเราค่ะ ระหว่างที่จะบดสของเรานะ เดือดหรือว่าสุกนะคะเนาะเดี๋ยวเราจะมาหาเครื่องปรุงที่เราจะใส่เมนูยำกันนะคะอันนี้ก็คือใบที่เราเก็บมาเมื่อกี้นะคะก็คือจะแตกผ่าในค่ะแล้วก็ทำความสะอาดล้างอย่างนี้แล้วก็หั่นไปเลยค่ะ ได้แล้วค่ะจะบดสของเรานะคะใช้เวลาไม่นานแป๊บเดียว15 นาทีนะคะเราก็ตักออกมาเลยค่ะใส่ นอกด้วยน้ำเย็นนะคะ ได้แล้วค่ะเราก็จะหั่นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวหั่นให้หมดก่อนเนาะแล้วก็เดี๋ยวเรามายำค่ะ
我家那太过。
ต่อไปเรามายำกันเลยนะคะเครื่องปรุงของเราเนี่ยเตรียมพร้อมไว้แล้วค่ะเราก็จะอันนี้เลยนะคะเนาะยำพร้อมกันเลยค่ะเราจะใส่พูชิโร่พริกเกลือ3อย่างนะคะเนาะใส่เกลือค่ะแล้วก็ใส่พูชิโร่ลงไปเลยนะคะอันนี้ใส่ไปค่ะแล้วก็ใส่พริกป่นหน่อยนะคะเราจะกินแบบแซ่บๆค่ะแล้วก็นี่เลยคนให้เข้ากันนะคะ เว้ยถ้ามียำวุ้นเส้นอีกนะ บีบเข้าไปนี่ก็คือแบบอันนี้เลยอะเข้ากันเลย นี่นะคะ ยามสดๆค่ะ ยาจะบอสือลวกๆค่ะนี่เลยนะคะ หลังจากที่น่าเสร็จแล้วค่ะมากินข้าวด้วยกันนะคะเนาะวันนี้เราจะกินข้าวในถาดใหญ่ๆแบบนี้นะคะ3คนค่ะ3สาวเพราะว่าคนไปทำงานกันหมดแล้วไม่มีใครอยู่บ้านนะคะเนาะมาเดี๋ยว <laughs> เรามากินกันวันนี้ขออนุญาตใช้มือกินข้าวนะคะมากินด้วยกันเลยค่ะนี่นะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
อันนี้ก็คือเมนูยำ
เศร้าหลันโดนนะเรา
<laughs> หัวเราะอะไร ยามค่ะ
ไม่ น้ำฝนต้องอยู่ใกล้เขา
เป็นการกินข้าวที่ตลกมากทุกคน
นี่
ใช่
ข้าว
กินข้าวอร่อยที่สุดก็คือใช้มือกินนะคะ
จะจิ้ม พอแล้วใช่ไหม
ยำมันนี่อร่อยนะ
อืม
มันลงตัวมาเข้ากันอ่ะ
อืม
ใช่ไหม
ใช่
มันหอมเนาะ
ใช่
ใส่ก็จะแตะไผ่ที่เราเก็บแล้วนะ
ใช่ไหมใช่ไหม
<laughs>
เดี๋ยวตักอะ เนี่ยเว็บสิมัน
นุ่ยด้วย
มาปอตัวละ
มากินด้วยกันค่ะ ว้าวอร่อยมากนะคะนี่ ข้าวค่ะ อร่อยมาก อร่อยอร่อยค่ะ มากินด้วยกันค่ะแซ่บๆเด้อผู้สาว3คนกินข้าวใช้มือนะคะไม่รู้ว่าใครอยากจะได้ไปสะใภ้บ้าง <laughs> แต่อร่อยนะจริงจะบอกสื่อมาไม่แค่ปีละครั้งนะหอมหอม
ใช่ค่ะ ต้องลองดูนะคะ
ก็
เปลี่ยนจากช้อนเป็นมือ
ไม่สมัยเมื่อก่อนนี่เราก็ใช้มือกินข้าวอย่างนี้แหละ
ใช่ เวลาเราไปสวนอย่างนี้เนาะ
ใช่
บางทีก็ไม่มีช้อนไงเราก็ใช้มือแบบนี้เลยนะคะ
ค่ะ สมัยนี้ก็จะใช้อยู่นะ
อืม
เราไงเราจะใช้มือกินข้าวอยู่
ใช่ค่ะ
ซอสอย่างนี้ก็คือมันลงตัวมากเลยแต่ผักใบสีเขียวๆมันก็จะมีความหอมของเขาแล้วก็จะโบสก็มีความหอมแล้วทุกอย่างคือมาเข้ากันอ่ะยำอย่างนี้อร่อย
อืม
ลงตัวมาก
อร่อยอ่ะ
มันมีความที่แบบ กรอบๆนิดนึง
ใช่หอแต่ก็รู้สึกเลย
ใช่
พี่เสือกับเราพี่เสือตัว
เราว่าจะกลับพี่โดนะ
เสร็จทอเนี่ยถ้ากับพี่ดูเนี่ย
ใช่
แซ่บนะคะ
มีหนังไก่ด้วยทุกคน
หนังไก่
อันนี้จะเป็นหนังไก่ค่ะ ต้องมีหนานิดนึง
อืมใส่หมูสับเข้าไปนี่น่าจะอร่อยแน่นะคะ
ใช่หมูสับกับวุ้นเส้นอ่ะ
ใช่
ยำเข้ากันพอดีอ่ะ เมนูแปลกใหม่ด้วย
อืม
ทำไข่
ขายไม่ได้เพราะว่านี่มันมีแค่ปีละครั้ง กับข้าววันนี้อร่อยมากๆเลยค่ะ ก็ปีละหนึ่งครั้งเองนะคะ ที่เราจะได้กินค่ะ ก็เอามายำเอามาผ่าเอามาทำได้หลากหลายเมนูเลยนะคะเนาะน้องฝนก็จะลาไปแล้วค่ะคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวสาวดอยคนนี้และที่สำคัญก็กดกระดิ่งกิ๊งๆให้เราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
บ๊ายบายค่ะ